ใส่ละน้อง <laughs> ผุ่นน้องอยู่ตั้งกลาง อืมนอนแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ว้าว กบน้อยมาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่จ้าพูดอะ โอ้โหอย่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ เยอะเยอะเยอะ กบหน่อยกบน้อยอึ่งอ่างน้อยนะคะ อันนี้อึ่งอ่างตัวน้อยดู เกียกขี้ดินทรายพี่น้องเอ้ยโอกโลกอยู่ เอ้ยมาเบิ่งแม่ตายติละบาดนี่พุ่น เต็มหลังอยู่เออ คักแต่ว่า อาบน้ำแล้วนะคะอื้อเป็นขั้น <laughs> โอ้โอ้ เด้อถูคักคัก เอ้ยเสาเคลื่อนที่เฮ้อเฮ้อ อื้อหือ สุดยอดสุดยอดเลย เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันทำงานนะคะ เย่เย่ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้จ้า มาชม คลิปน่ารักน่ารักนะคะภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ของแม่และลูกนะคะ บ้านพี่ปีนะคะ เดี๋ยวเอาพี่ปีอาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็จะ เอาเข้ามา หาน้องนะคะมาให้เล่นดินทรายนะคะแม่แม่ เดี๋ยวไปเอาพี่ปีอาบน้ำกันจ้า ไปไปอาบน้ำพี่ปีเลย โอ้ สาวน้อยปีใหม่อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จเราก็จะเข้าไป เกียกขี้ดินทรายกันใช่ไหม เนี่ย อันนี้อึ่งตัวใหญ่นะคะกบตัวใหญ่ ส่วนกบตัวเล็กอาบแล้ว เกียกเรียบร้อยดินทราย มุดดินทรายเรียบร้อยนะคะอึ่งตัวเล็ก เหลืออึ่งตัวใหญ่นี้นะคะ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปทูต้นไม้แล้ว
เอ๊ะ มีพวกใหม่บ่เนี่ย
ถูถูถูก่อน ถูก่อนจ้าถูก่อนจ้า อยากไปหาน้องอยากไปหาแม่แล้ว ตั้งหน้าตั้งตาสิมาแล้ว <laughs> ถูไปอย่างล่ะย่ำให้ถูเบิงแดงจึงคืงอยู่เป็นสร้างแดงอะได้นี่ พี่ปีเป็นช้างแดงนะคะ บัดเวลาเข้าไปผุ่นจะไปหาหม่องถูได้บัดนี้จะไปถูเสาถูขอกหนองได้บัดนี้ไป ถูต้นไม้ก่อนเร็ว
มาเห็นไหมย่าไม่ถูบ่ถู
เอาตะหนาถูจนผมข้างหน้าหายหมดแล้ว <laughs> ก็สิไปอึแต่พูดแล้วเนาะหมองเคยอึ ถ้าเขากกลักปั๊บอึปั๊บ ไปแล้วไปแล้ว ว้าวว้าวว้าวค่อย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  ค่อยมาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่มาทางพี่ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ ค่อยค่อยค่อยทางพี่ทางพี่โอ้โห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 โอ้ยฟ้าวแห้ง <laughs> อุ้ยเบรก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  อืม พูดอะหน่อยหน่อยเบิ้งหน่อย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 เพิ่นย่อลงนะเฮ้ยเฮ้ยเออเออมีเสียงทักทายพี่ปีด้วยเต เฮ้ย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  เขาหายเขาหาย เขาไปทางไหนอ่ะ เออ นี่ เอามาอยู่ด้านนี้จ้าพี่ เอาเอาเอา <laughs> ตาเอ๋เด็กหน่อย เออ เด็กหน่อยเฮ็ดหยังคือกลางขาคักแท้ หือ อึติหึเฮ็ดหยังคือกลางขาคักแท้นั่น โอ้ยฉี่ <laughs> แม่เพิ่นดีใจหลายลูกสาวใหญ่เข้ามา เอ้ยเนาะ ว้าว ผายลมด้วยพี่ปี เฮ้ยเฮ้ย ตามพี่ไปแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ่ะ เฮ้ยหยอกพี่แล้วคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืมอืมอืม อืม เถียงพี่จุ๊บจุ๊บอืม อีหลามันผิดเต้ามันบ่แม่นแม่เลยนี่มันพี่เด้นี่ มันพี่เด้นี่ พุ่นแม่แม่อยู่พุ่นพุ่น อืม อ่าพาน้องย่างเล่นเล่นดินทรายเร็ว เล่นดินทรายบ่ หืม ไว้เขาหนีแล้ว จุ้ย รีบวิ่งตามพี่เลย เอ้ย เฮ้ย ไอ้ยาไปเขาเต่าเขาอีหลีเหรอพุ่น อืม เด็กน้อยน้อยตัวจ่อยรอย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยให้แล้วก่อนเฮ้ยตายปะปะตายปะ อืมก่อนต้องข้ามลนบ่ได้เฝ้าเก็บของกัน คน ให้พาน้องไปเล่นดินทรายแล้วเออ ไล่กาแฟออก กาแฟออกเออเออเออ กาแฟออกเขาสิเล่นดินกาแฟเออเออ เออพาน้องไปเล่นดินแล้วนะคะ เออ หน่อยๆเอ้ยหล่อน้องเนาะ ให้น้องเล่นดินแล้วสิเล่นมาหาแม่บัดนี้ เอา เอา หน่อยๆมันก็ฝ้าวน้ำพี ฮัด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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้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 หลอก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 น้องหลอกน้องเฮ้ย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  อ่า น้องใบข้าวจ้า นักท่องเที่ยวมานะคะ เฮ้ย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  อืม อืม เฮ้ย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  อืมอืม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโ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 ยตกหลุมตกหลุม พี่เพิ่นก็ห่วงน้อง <laughs> พี่ก็ห่วงน้องน้องตกหลุมพี่ก็เฝ้าน้ำน้อง อ้าวไปเข้าเต้าพี่อีกแล้วพุ่นเปิดขา พุ่นเฮ็ดคือแม่เลยเนาะโอ้ดิ พูดอ่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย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  จุ๊บจุ๊บอืม ดีใจลูกๆเข้ามาอยู่ด้วยกัน วายหน้าเดียวกันเลย ผุนกาแฟไปนอนดินทรายอีกแล้วพุ่น มาพากันไปเล่นกาแฟไปเล่นละเด้อดินทรายเด้อ อุ้ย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  ก็เคี่ยวแม่อยู่วันนี้ ไปพาน้องไปเล่นดินทรายเร็วไป ปีพาน้องไปเล่นดินทรายเร็ว พุ่นเห็นบ่กาแฟนอนอยู่พุ่น ไปเลย หน่อยๆก็จอบจอบ พี่ย่อไปทางใดก็ย่อไปในเขา หืม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้บายบายค่ะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กาแฟ เอาแล้วพี่ไปเล่นแล้ว เอาถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง จะตามพี่ไปไหมเอา ไม่เหลือ วิหลอดทองเขาหลอดทองเขา เออเขาใส่เกียร์ถอยเขาใส่เกียร์ถอยในเขา พี่กับพ่อพี่เนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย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  เฮ้ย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  อุ้ยอ่อนอัวเขาอยู่บัดตานี่เอาเอาเอา หลบซ้ายหลบขวาเอา เอาพี่จะไปไหนหนูจะตามสิงร่างพี่เลย <laughs> อืม เอาเอาคือมาอ่อนอัวพี่คักแท้โอ้โอ้ โอ้กาแฟกับพ่อกาแฟเอาเอา เอา อ่ะ กวนเขาคักเลยหน่อยๆนี่ โอ้ยเออแม่ดึงมือไว้แล้วนี่แม่บอกมากินนมอย่าดื้อหน่อยๆนี่ <laughs> ใส่ละน้อง <laughs> ผุ่นน้องอยู่ตั้งกลาง อืมนอนแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ